สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนะครับคำพยานชีวิตนะครับรายการนี้เรามีคำพยานชีวิตของพี่น้องนะครับหลากหลายคริสตจักรนะครับที่มีโอกาสได้มาแวะเยี่ยมเยียนและวันนี้มีสุภาพสตรีนะครับท่านหนึ่งนะครับเข้ามาในรายการของเรานะครับชื่อก็คือคุณทวีพรจุลวัฒนพงศ์นะครับหรือที่ทุกคนเรียกว่าเจฮ่อนะครับสวัสดีครับเจฮ่อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ก็ต้องขอบคุณเจฮ่อมากนะครับนะที่มาเป็นคำพยานชีวิตทราบว่าเจฮ่อนี่
ค่ะ
บรรพบุรุษนี่มาจากเมืองจีนนะฮะ
ค่ะคุณแม่มาจากเมืองจีน
เมืองจีนหมายถึงมาแต่ยุคไหนมายังไงฮะ
คุณแม่มาตั้งแต่
ครับ
ฉันยังเด็กๆอยู่ก็มาหาคุณพ่อ
ครับ
แล้วมาเกิดที่นี่
หมายความว่าคุณพ่อ
คุณแม่แต่งงานอยู่ที่เมืองจีน
มาเมืองจีนแล้วคุณพ่อ
แล้วก็มาหาคุณพ่อที่เมืองไทย
หมายความว่าคุณพ่อมาทำงานเมืองไทยเหรอฮะ
ค่ะคุณพ่อมาทำงานเมืองไทย
อ๋อแล้วก็คุณแม่เลยอพยพมา
ค่ะ
อยู่ที่ ประเทศไทย
ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นจีนอะไรเขาเรียก
ค่ะ จีนแต้จิ๋ว
อ๋อจีนแต้จิ๋ว
ค่ะ
<laughs> นะครับจีนแต้จิ๋วขอบคุณพระเจ้า
จีนแต้จิ๋ว
แล้วมาในยุคนั้นเป็นไงฮะ
ยุคนั้นก็
คริสเตียนไทยเป็นไงยุคนั้นเราพอจะจำได้
ยังไม่เคยพัฒนา รู้สึกก็ไม่ work อ่ะก็เงียบๆคริสเตียนแบบเงียบๆกันส่วนใหญ่
เพราะมันหลายปีก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าส่วนใหญ่พื้นเพคนไทยเป็นพุทธใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ที่เป็นคริสเตียนเข้ามาก็ค่อนข้างจะเงียบหน่อย
จ้ะ
ตอนนั้นมาแล้วเราไปคริสตจักรไหมหรือยังไม่ได้ไป
เรายังเล็กๆตอนนั้นกว่าจะโตก็9 ขวบ ก็ได้ไปโรงเรียน
แสดงว่าเจ๊ฮ้อมากี่ขวบฮะตอน
มาเกิดที่นี่เลย
อ๋อมาเกิดที่นี่นะครับขอบคุณพระเจ้า
ค่ะเกิดที่นี่ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มาอยู่ละแวกไหนฮะใน
ละแวกตลาดน้อย
ตลาดน้อยอยู่แถวไหนครับ
แถวหัวลำโพงแถวนั้นน่ะ
อ๋อแถวหัวลำโพง
แถวโอเรียนน่ะ
แล้วแถวนั้นมีคริสตจักรไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีต้องมาบทสะพานเหลือง
อ๋อแต่อ๋อพูดได้ว่าโบสถ์สะพานเหลืองมีแล้ว
มีแล้วค่ะ
เป็นโบสถ์ที่อะไรเกี่ยวกับคนจีนเหรอฮะหรือไง
ค่ะคนจีนส่วนใหญ่ไปที่บทสะพานเหลือง
ทุกวันนี้โบสถ์สะพานเหลืองก็ยังมีอยู่
ค่ะ มีอยู่ค่ะ
นี่ หลายปีนะ
ค่ะ50-60 ปีแล้ว
50-60 ปีแล้วนะครับแสดงว่าครอบครัวก็เชื่อพระเจ้ามาตั้งแต่รุ่น
คุณแม่
คุณแม่
มาจากเมืองจีน
คุณแม่เชื่อพระเจ้าที่เมืองจีนก่อน
ค่ะ
โอ้อัศจรรย์พี่น้องแสดงว่า
ค่ะ
ในประเทศจีนก็มีการประกาศเรื่องพระเจ้าแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณแม่อยู่ที่มณฑลอะไรที่เมืองจีนเนี่ยจำได้ไหม
แต้จิ๋ว
มณฑลแต้จิ๋ว
จิ๋วค่ะ
อ๋อแล้วก็ย้ายมาที่นี่แล้วก็เจ้าเองก็มาเกิดในเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นใช้แซ่อะไรฮะตอนนี้
แซ่ตั้ง
แซ่ตั้ง <laughs> นะคนจีนแซ่ตั้งเยอะนะครับนะผมเองก็แซ่ตั้งเหมือนกัน
แซ่ตั้ง ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับขอบคุณพระเจ้า และจากการ อยู่ในชีวิตของครอบครัวคนจีนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมฮะกับ
ก็มีเยอะเหมือนกันนะเราก็เหมือนกับคนทั่วๆไปอ่ะอาจารย์ก็มรสุมก็มีเยอะ
ครับ
ทุกๆอย่างเหมือนกับคนทั่วๆไปทุกๆคนเลย ค่ะแต่เรามีพระเจ้าพระเจ้าก็จะอวยพรเรา
ครับ
ค่ะ
แล้วรุ่นต่อมาอย่างพวกรุ่นลูกนี่แหละฮะ
ลูกๆก็เชื่อฟังค่ะ
เชื่อฟังเนาะ
เชื่อฟังก็เดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
ก็ไปโบสถ์ปกติ
ตามคุณแม่ไปคุณแม่พาไปตอนก่อนก็ยังไม่ยึดมั่นก็ไปคริสเตียนทัวร์
อ๋อ <laughs> คำว่าคริสเตียนทัวร์คือไปหลายๆคริสตจักรเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ตรงไหนใครอยากจะไปไหนก็ตามเข้าไป
อ๋อแบบนั้นเหรอ
ใครอยากวันนี้จะไปบทนี้ไปก็ตามเข้าไป
อ้าว แล้ว
ไม่ได้ยึดมาก
คริสเตียนไม่คือคริสเตียนที่เป็นภาษาจีนเนี่ยเยอะเหรอฮะถึงสามารถไปทัวร์ทุกโบสถ์ได้
ภาษาจีนน่ะมีไม่เยอะ
แล้วเราไป
แต่บางครั้งเราเด็กๆไม่เคยฟังภาษาจีนแล้วมีล่ามก็จะฟังแล้วไม่เคยราบรื่น
อ๋อ ไม่ค่อยรู้ อ๋อไม่ค่อยราบรื่นนะครับ
ก็เลยพาไปใจสมานบ้าง
อืม
ความหวังบ้าง
ความหวังว่างก็พูดง่าย
ก็ไปนู่นไปนี่
ทัวร์ไปเรื่อย
ทัวร์ไปเรื่อยค่ะ
นะทัวร์ไปเรื่อยและจนแล้วจนรอดประจำที่ไหนฮะ
ประจำอยู่ไคเชิร์ตค่ะ
อ๋ออยู่ใครตอนนี้อยู่ไครสต์เชิร์ชอ๋อขอบคุณพระเจ้า
ค่ะตอนนี้อยู่บนไคเชิร์ต
มีคริสเตียนจีนเยอะใช่ไหมฮะไครสต์เชิร์ช
ไคเชิร์ตก็คนจีนก็ไม่มากมายค่ะพอดี
อืม
ลูกเลือก ลูกชายเลือกไว้
อ๋อ ครับ
ว่าแม่ตกลงเรามาที่นี่นะไม่ต้องไปนู่นไปนี่
อืม
เราก็คิดว่าเรามีอายุแล้วแก่แล้ว
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องตามลูกอยู่ดีก็เลยตัดสินใจ
ครับ อืมก็อยู่ที่
ว่ามาอยู่ที่โบสถ์ไคเชิร์ตเลย
ไครสต์เชิร์ชเลย
พอขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็มีหนทางให้กับเรา
อืมครับ
ไม่นานพ่อก็รับเชื่อแล้วก็เสียชีวิตก็ไปอยู่ที่สุสานไคเชิร์ต
อ๋อ อ๋อสุสานไครสต์เชิร์ชด้วยหมายถึงคุณพ่อนี่หมายถึง
ค่ะ คุณพ่อของเด็ก ก็คือสามีของเรา
อ๋อ เพิ่งมารับเชื่อ
ตอนที่เขาใกล้จะเสียชีวิต
โอ้อายุเท่าไหร่นะตอนนั้นฮะ
50 กว่าค่ะ
ก็แสดงว่า
50
เจฮอนี่อยู่กับคุณพ่อเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับเชื่อเลยตอนนั้น
สามียังไม่ยอมเชื่อ
ใช่ไหม สามีไม่ยอมเชื่อก็ต้องอยู่กับสามีที่ยังไม่เชื่อแล้วสามีต่อต้านไหมฮะ
ค่ะ
โดยภาพรวม
เขาก็เป็นลูกหลานคริสเตียนเหมือนกันแต่เขาก็มีใจไปทาง
โอ้เป็นลูกหลานคริสเตียน
ชาวโลก
อืมก็คือเป็นคริสเตียนที่ไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง
จ้า
กับพระเจ้านะครับเน้นมาทางโลกอาจจะมีทั้งสูบบุหรี่กินเหล้าด้วยไหมฮะ
จ้า ค่ะ เขาไม่สูบบุหรี่เขาไม่กินเหล้าแต่ก็อยู่ในสังคมที่
อ๋อเหรอ อ๋ออยู่สังคม
เน่าเฟะ
อ๋อสังคมที่คาเฟ่โอเคเข้าใจกันนะครับก็ต้องขอบคุณพระเจ้าว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ไครสต์เชิร์ชเป็นปกติแล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับเจ้าเองก็มาร่วมกลุ่มอธิษฐาน
ค่ะ กลุ่มสตรีที่
กลุ่มสตรีที่โบสถ์ร่มเย็นด้วยทุกวันพุธนะครับมีโอกาสได้เจอกันบ่อยมากเอางี้
ร่มเย็นด้วยค่ะ ค่ะ
อยากจะทราบวิกฤตที่หนักที่สุด ในชีวิตที่เราว่าเราพึ่งพระเจ้าและพระเจ้าเมตตาต่อเราเราจำได้ไหมฮะ
อ๋อ ก็มีช่วงชีวิต
ครับ
เลี้ยงลูกกว่าจะลูกโตขึ้นมาทำงานได้
อืม
ระหว่างที่เลี้ยงลูกนี่เราก็มีปัญหาครอบครัว
อ๋อ
ที่สามีเจ้าชู้
อืม
ก็มีภรรยาหลายภรรยา
อ๋อครับเขาเรียกภรรยาน้อยกินภรรยาเยอะฮะ
ค่ะภรรยา
<laughs> ภรรยาเยอะครับ
ค่ะ แต่ก็ พระเจ้าก็อุ้มชูนะ
อืม
เราก็อดทนนะเราต้องอดทนแล้วก็อดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะยังไงเราก็มีแต่อธิษฐาน
อืม แบบฟังเรื่องของเจ้าแล้วก็ผมนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งในพระคัมภีร์นะชื่อนางฮันนา
ค่ะ อ๋อ
นางฮันนาเองก็ต้องอดทนกับภรรยาอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มีปัญหากันนะครับในครอบครัว แล้วตอนนั้นนี่เรามีปัญหามากๆเราก็บอกว่าเจ้าแบบพึ่งพระเจ้าตลอดอธิษฐานตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกๆตอนนั้นเนี่ยเราพาไปโบสถ์เองแล้วเพราะสามีไม่ได้ไปด้วย
ลูกๆไปกับแม่
ไปกับแม่
บางทีแม่ก็อธิษฐานบางทีลูกก็มีปัญหา
อืม
กุ้มใจเหมือนกับขัดแย้งกับพ่อกับเมียน้อย
อ๋อ อ๋อ
ก็เอามาอยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่ด้วยกันเลย
จ้า เราก็หนุนใจลูก
อืม
ให้กำลังใจลูกเพื่อจะต้องอดทน
อืม อืม อืม
จนลูกก็เชื่อฟังแล้วก็พระเจ้าก็เห็นใจเราเมตตาเรา
ครับ อืม ครับ
พระเจ้าก็อวยพร
อืม
ให้ลูกเรามีสติปัญญา
ครับตอนนี้
แทนพ่อได้ทุกอย่าง
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
นะครับนี่ก็รักนั้นต้องอดทนนานและความอดทนอันนี้ก็ส่งผลให้กับลูกๆได้มีกำลังใจในการที่จะเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมฮะในการทำงาน
ค่ะ จ้า จ้า ค่ะการดำรงชีวิตการหัดงานการเป็นคน
อืม ครับ
การเป็นคนเนี่ยออกมามันเป็นก็เป็นคนน่ะแต่ต้องอดทนนานแล้วก็ต้องให้เขารู้จักแสวงหางาน
อืม ใช่ใช่
มีสติปัญญาต้องพระเจ้าให้มาจริงๆเขาถึงจะทำได้
ใช่ใช่ใช่ ครับนี่ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะมีปัญหาในครอบครัวก็ตามแต่คุณแม่จะต้องเป็นเหมือนกับ
อืม
เป็นแม่แบบใช่ไหมฮะที่ดีเกี่ยวข้องกับการติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เจ้าเองก็หนุนใจคุณลูกๆมาตลอดมีลูกกี่คนชายหญิง
ค่ะ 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 ทั้งหมด มีลูก3 คน
3 คน
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย2หญิง1
อ๋อชาย2หญิง1ตอนนี้เป็นฮะแต่งงานหมดหรือยัง
แต่งงานไปแล้ว2เหลือ 1
2 อ๋อเหลือ1 ก็คือผู้หญิงอ๋อลูกสาวยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะเหลือลูกสาวค่ะ ค่ะ
และทราบว่ากำลังจะมีหลาน
กำลังมีหลานไอ้คนเล็กกำลังจะมีหลานอยู่
อ๋อคนเล็กกำลังจะมีหลานนะครับก็พระเจ้า
ค่ะ ก็
ดูแลมาตลอดก็ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าวิกฤตพระเจ้าก็เปลี่ยนให้กลายไปเป็นพระพรได้ใช่ไหมจากสามีที่มีภรรยาน้อยนะครับสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์
ค่ะได้รับเชื่อเลย
นะครับ ได้รับเชื่อนะครับขอบคุณพระเจ้า
ค่ะเขาก็ได้รับความรอดเลยเขาไม่เจ็บป่วยเลย
อืม เหรอครับขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเขาถึงรู้ว่าพระเจ้ามีจริง
อืม
เขาเลยบางครั้ง ก่อนที่เขาจะเสียเขายังบอกเธอมีอะไรเธอช่วยอธิษฐานให้ฉันสิ
เออ
เร็วๆเข้าแล้วฉันจะได้หาย
เออ
ฉันบอกได้เดี๋ยวจะอธิษฐานให้นะแต่เราอ่ะต้องขอด้วยตัวเองด้วย
<laughs> ใช่ใช่นะครับก็
ค่ะ เราขอแล้วถึงจะได้ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมครับนี่เป็นจุดยืนที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่ให้คนหนึ่งอธิษฐานด้วยตัวเองถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกไหมเพราะว่าทุกคนเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะอธิษฐานตัวเองได้นะครับถึงแม้เราจะเจ็บป่วยไม่สบายโอเคคนอื่นอธิษฐานเพื่อเรานะครับแต่ส่วนตัวเราต้องอธิษฐานด้วย
ค่ะ เลยใช่
นะครับ เจ้าอยากมีอะไรหนุนใจคุณแม่ทั้งหลายไหม
ก็ขอให้ทุกคนนะเป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องอดทนต้องดูแลลูกของตัวเอง
ครับ อืม ครับ
อบรมสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกลูกจะได้เดินทางที่ถูกต้องค่ะ
อืม อืม
จะได้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นที่ถวายเกียรติแก่พระองค์
อืม ครับ
ทุกคนนะได้ทำทุกอย่างเพื่อไปเป็นพรให้กับคนอื่น
เอเมนใช่ไหมครับชีวิตต้องเป็นพร
ค่ะขอบคุณพระเจ้า
ใช่ไหมครับเราควรเป็นพรให้กับคนในครอบครัวก่อนถูกไหมฮะอย่างเจ้าเป็นพรให้กับลูกๆถึงแม้จะมีวิกฤตนะฮะในครอบครัวแต่วิกฤตนั้นเจ้าเองก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆเองได้เข้มแข็งในพระเจ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับและตอนนี้ลูกๆทุกคนก็อยู่ในทางของพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจ้าเองก็เข้มแข็งมากครับมาร่วมอธิษฐานกับกลุ่มสตรีทุกวันพุธผมเองต้องแบ่งปันพระวจนะนะครับเจ้ามาคนแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มานั่งอ่านพระคัมภีร์รอคนแรกนะครับขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
นะครับก็ขอบคุณสำหรับ
ค่ะ
นะครับเจ้ามากนะครับที่มาเป็นคำพยานชีวิตนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นคำพยานที่ดีคำพยานหนึ่งนะครับที่อยากหนุนใจคุณแม่ทั้งหลายนะครับผมเข้าใจนะครับว่าหลายครอบครัวอาจจะมีปัญหานะครับแต่ปัญหานั้นถ้าเราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าก็มีทางออกให้เราเสมอเพราะพระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นประตูของแกะทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นแกะของพระเจ้ามองที่พระเยซูครับและพระองค์จะเปิดทางออกที่ชัดเจนให้กับเราเหมือนที่เจ๊อ้อยได้เล่าให้ฟังนะครับว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นและสุดท้ายนะครับสามีเองที่ไม่เชื่อในพระเจ้ามาหลายปีเนาะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่แต่งงานมา
ค่ะ
ก็หลายปีจนทั้งสุดท้ายนะครับโดยความเมตตาของพระเจ้า
ค่ะ
สามีก่อนที่จะ
เสียชีวิต
ล่วงหลับไป
ค่ะ
ก็ได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบกับผมนะครับกับนะครับพี่น้องหลายๆท่านที่มาเป็นคำพยานชีวิตได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ